พูดถึงแล้ว ก็อีกนิดเดียวก็เสียดายอะค่ะที่ที่ ที่ไม่สามารถที่จะผ่านรอบรองไปได้ก็แพ้เขานิดหน่อยนิดเดียวเองถามว่าวันนี้เราสองคนก็ทำเต็มที่แล้วก็ ถือว่าเป็นเกมที่แบบสนุกนะคะคือเราเราไม่ได้คาดหวังที่จะแบบเหมือนจะชนะเขาแบบอะไรเงี้ยเพราะว่าพูดถึงว่าคู่เขาก็อันดับโลกก็สูงกว่าเราอะค่ะแต่วันนี้คือ ถามว่าเราทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเราโอเคค่ะทำได้เต็มที่เท่ากับ มันเกินความคาดหมายในตอนซ้อมด้วยตอนซ้อมเรายังทำได้ไม่ค่อยดีเท่านี้แต่วันนี้คือเราสู้กันเต็มที่เราพยายามเต็มที่แต่ก็แอบเสียใจนิดนึงค่ะน่าน่าจะเข้าชิง เองช่วยกันทีละแต้มทีละแต้มอะค่ะก็ แต่เราก็ยังแบบพอเรานำสามสองสกอร์ใหญ่เราก็ยังแบบประมาทไม่ได้เพราะว่าสองคนนั้นเขาก็เป็นคนจีนในการแข่งขันประสบการณ์อะไรเขาก็มากอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็พยายาม พยายามแบบ คุยกับน้องตลอดเลยว่าเอานะสู้ทีละลูกทีละลูกค่ะ
บ้างครับเป็นไงบ้าง
เอาจริง
ก็เสียดายค่ะ เพราะว่า ก็เกมเจ็ดก็นำเขาเยอะอยู่ค่ะ ก็ไม่สามารถปิดเกมได้ก็เสียใจค่ะ แต่ก็กับพี่เขาก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ ก็เหลืออีกหลายประเภทก็สู้ต่อไปค่ะ
สู้ต่อไป